อุ๊ FWD นะคะ วันนี้มาตอบคำถามหลังจากที่เราทำประกันสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีระยะเวลารอคอยอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมีความคุ้มครองทันทีในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีระยะเวลารอคอยนะคะ 30 วันรอคอยโรคทั่วไปค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะป่วยหลังจาก 30 วันสามารถนะคะ รักษาพยาบาลเข้าโรงพยาบาลใช้ IPD OPD ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีระยะเวลารอคอยโรคร้ายแรงนะคะ อยู่ที่ 120 วันนะคะ เพราะฉะนั้นโรคร้ายแรงต่างๆนะคะ ถ้าเป็นมาในช่วง 120 วันนี้นะคะ ก็จะไม่คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นหลัง 120 วันคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรงต่างๆค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ เวลาเราเข้าไปโรงพยาบาลนะ เราสามารถที่จะยื่นหรือบอกแค่บัตรประชาชนนะคะ บอกบัตรประชาชนให้กับโรงพยาบาลชั้นนำได้เลยค่ะ หรือสามารถที่จะเช็คโรงพยาบาลในเครือข่ายของ FWD ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมโหลดแอป Omni ด้วยนะคะ ตัวนี้นะสามารถที่จะดูได้ทั้งกรมธรรม์ของเรานะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับกรมธรรม์เลยค่ะ การชำระเบี้ย เวลาชำระเบี้ย หรือการเคลมต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ในแอป Omni นะคะ สนใจนะคะในเรื่องของประกันสุขภาพติดต่ออุ๊ FWD ได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ รอบหน้าเรามาใหม่นะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ